เช้านี้ ออกจากไม่เช้าแล้วสิเที่ยงแล้ว ออกจากบ้านสวนริมธาร มุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงดาว กลางเมืองเพื่อไปหา ร้าน พรเพ็ญ กินขาหมูเชียงดาวเจ้าดัง เส้นทางไหลลงซึมๆปั่นสบายร่มรื่น ระวังรถหลัง
Total distance two kilometers. Workout out for a total of eight minutes two seconds. Pace for the last kilometer four minutes twenty-six seconds.
แขนซ้ายยังคงยกไม่ขึ้น แต่ เวลาวางพาดบนแฮนด์แล้ว เป็นท่าที่สบายๆ โอ้เมื่อกี้เกือบ กำเบรกล้อหน้าเยอะไป เกือบล้ม อันตรายเลิกดีกว่า